เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผม TOURU SEN นะครับผมสวัสดีชาวเพื่อนๆ Raycity Rebirth กันด้วยนะครับผมไม่รู้จะเปิดคลิปแบบมันขนาดนี้ไปเพื่ออะไรนะ <laughs> โอเคตามปกคลิปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาพูดถึงเรื่องการตั้งค่าบอทนะครับผมรับของสืบเองนะครับรับ quest สืบเองรับของสืบเองแล้วก็เพื่อนๆสามารถตั้งให้มันรับได้ตามดังใจที่เพื่อนๆอยากตั้งเลยนะครับจะให้รับเครื่องรับท่อหรือรับลูกเต๋าหรือรับแต่ท่ออย่างเดียวก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเดี๋ยววันนี้มาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับผมก็โปรแกรมที่ผมใช้นะครับเป็นโปรแกรม Automatic Mouse and Keyboard นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับไม่ไม่ไม่พูดมากเออเออไปนะครับโปรแกรม Automatic Mouse and Keyboard เป็นโปรแกรมที่สามารถดาวน์โหลดได้ทั่วไปเลยนะครับในเว็บไซต์นะครับผมจะไม่แปะลิงก์ดาวน์โหลดให้เพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆไปหาดาวน์โหลดเองนะครับพิมพ์ชื่อนี้ลงไปนะครับ Automatic Mouse and Keyboard นะครับผมแล้วก็เขียนคำว่าโหลดต่อท้ายนะครับไม่ว่าจะใน YouTube Google ที่ไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับเต็มไปหมดมันมีเต็มไปหมดนะครับตามนั้นโอเคเดี๋ยวผมมาทำให้ดูก่อนหนึ่งทีนะครับว่าบอทที่ผมทำไว้มันเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมเซฟไว้นะครับซึ่งก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะหรอกนะครับทำแบบลวกๆนะครับให้มันรับของทุกอย่างเองไม่ได้เน้นรับเครื่องเดียวด้วยรับมันทุกอย่างอะโอเคพอเปิดบอทแล้วนะครับมันจะทำงานด้านขวาล่างซ้ายล่างถ้าเพื่อนๆเอาเมาส์ไปชี้มันอยู่ซ้ายซ้ายล่างแทนนะอะไรประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้จอผมไม่ได้ไม่ผมไม่ได้อัดคลิปเต็มจอนะผมอัดแค่ส่วนหนึ่งนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยบอทมันจะรับ quest ให้เองนะครับเราแค่กด enter ปุ๊บเห็นนะมันจะรับให้เลยผมไม่ได้กด enter สองสามทีนะเมื่อกี้แค่ทีเดียวนะครับเอาใหม่รับ quest ให้เองรับของให้เองเสร็จสับนะครับเอาไว้จอดสืบนั่นเองนะครับหรือว่าจะวิ่งเองคือวิ่งเองแล้วขี้เกียจรับ quest แล้วก็ขี้เกียจรับของก็ตั้งได้นะครับไม่เสียหายปึ๊บปึ๊บอ่าครับอะไรประมาณนี้อ่าเดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูหนึ่งรอบนะครับว่ามันรับของเองยังไงนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการตั้งค่าวิธีการตั้งค่ากันอีกทีหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะอืมอืมตามนั้นแหละคุยกับใครเนี่ย <laughs> โอ้ยอากาศร้อนทำให้ผมเป็นบ้าแล้วครับคุณผู้ชมโอเคไปรถก็โคตรช้าเลยบัฟก็ยังไม่ได้บัฟตามนั้นนะคลิปอัดคลิปแบบไม่มีสคริปต์นะฮะถ้าขัดใจยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมปืดปืดระหว่างนี้เพื่อนๆสามารถ skip ไปประมาณสองนาทีได้เลยนะฮะผมน่าจะใช้เวลาวิ่งสืบประมาณสองนาทีเลยนะฮะซึ่งคนปกติก็นาทีเดียวก็น่าจะน่าจะจบรอบแล้วถ้าวิ่งคนเดียวเนาะ อ่าผมก็วิ่งไป วิ่งไปแบบเตาๆนะฮะ ไอดีเอาไว้จอดสืบนะครับ ไม่ได้ใส่ของอะไรเยอะแยะมากมาย คือจอดอย่างเดียว จอดจนเวลสองร้อยอ่ะ จากคนเวลสามห้าก็จอดจนเวลคนสามเจ็ดอะฮะ จะเวลสามแปดอยู่แล้วนะจอดสืบ จอดไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ละ โอ๊ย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 มีกระตุกเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็เสียง background ที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เสียง ไม่ใช่เสียงที่ผมใส่ไปนะครับ เป็นเสียงเกมอีกเกมที่ผมเปิดเอาไว้เนี่ย <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะ ก็คืออยากอยากอัดคลิปก็อยากนะครับ แต่ก็เกมก็ไม่อยากปิดนะฮะ ก็คือยังเล่นเกมอีกเกมหนึ่งไปด้วยนะ แต่พับจอเก็บไว้ โอเค ใกล้จบแล้วนะครับ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอก ผมไม่ต้องมานั่งวิ่งให้ดูก็ได้ปะเออ คือคือคือก็แค่มันจบแล้วปุ๊บมันก็รับของเองนะครับ มันจะรับของเองเลยอะไรประมาณนั้น โอ้กระตุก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  กระตุกอะไรนี้ปึ๊บเห็นปะมันจะกดรับเองเลยนะครับ เมาส์ผมยังไม่ได้ผมยังผมยังไม่ได้เอามือไปจับเมาส์เลยเมื่อกี้ แล้วก็ไม่ได้กด Enter Enter ด้วยโอเค เดี๋ยวเราไปเข้าของเรื่องของเรื่องของเรื่องวิธีการ setting แล้วกันนะครับ อันนี้ปิดไปก่อน เปิดโปรแกรมมาใหม่ อ่า เปิดโปรแกรมมาใหม่หน้าตามจะโล่งๆงี้อย่างนี้เลยนะครับ เป็นแบบโล่งๆโง่ๆเลยนะ โล่งๆแบบโง่ๆมึนๆ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆไปตั้ง replay ก่อนนะครับ ตั้งเป็นสิบชั่วโมงไปเลยนะครับ เราแบบปิดเปิดเองนะครับ อันนี้มันมันเอาไว้จำกัดรอบ เพื่อนๆอยากให้มันรับสิบรอบนู่นนี่ บางคนเขานับ เออเขาทำอะไรวะเขาทำเขาอะนับนับรอบด้วย แต่ผมไม่ได้ทำนะครับ ผมขี้เกียจทำ ผมตั้งแม่งลวกๆอะเอาแค่รับ รับ quest เอง แล้วก็รับของเองพอแล้วนะครับ โอเค เรามาค่อยๆเริ่มทำนะครับ ก่อนอื่นผมย้ายนี้ไว้ตรงนี้ก่อน วิธีที่เราจะทำนะครับ เราจะใช้ Smart Click นะครับผม เป็น เป็นของที่มีมากับโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ เราไปกดรับปุ๊บ เราไปที่ Smart Click ก่อน เอากลับมาก่อนนะครับ กดรับปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ Smart Click แล้วภาพมันจะหยุดนะครับ ให้เราเลือกตรงไหนก็ได้ที่อยากให้ที่ที่ที่อยากจะคลิกนะครับ ที่อยากให้มันคลิก ซึ่งผมจะตั้งไว้ตรงแถวๆนี้นะครับ โบ๊ะ อ่า และทีนี้เห็นปะพอ พอทีนี้พอถ้ามันเจอรูปนี้หรือว่ารูปไหนที่ที่เราแคปไปอ่ะ ถ้ามันเจอรูปที่เราแคปแคปไปนะครับ มันจะคลิกให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งหัวข้อที่เราจะต้องมาตั้งต่อไปนี้คือเราหลังจากที่เรากด Smart Click แล้วก็แคปรูปแล้วนะครับ เรามาที่อันนี้นะครับ แล้วก็คลิก on the picture นะครับ คลิกบนรูปนะครับ ไม่ต้อง move mouse จริงๆจะ move mouse หรือไม่ move mouse กันแหละ แล้วแต่เพื่อนๆแหละ แต่ผมคลิกอันนี้เพื่อที่ผมจะเล่นเกมอื่นไปด้วย แล้วก็ แล้วก็ยืนสืบไปด้วย จอดสืบไม่ได้ยืน โอเค ทีนี้ก็อันนี้ถูกแล้วนะครับ continue to next action นะครับ ตั้งปิงให้สักเหลือ ไม่ใช่ ping มันเป็น delay นะครับ ร้อยห้าสิบพอนะครับ มันจะได้ มันจะได้วน loop กลับมาตรงนี้ไวๆนะครับ อันนี้ผมศูนย์ไว้ อืม แค่นี้นะครับ และทีนี้นะครับ ตั้งไปแค่เดียวพอ แล้วให้เพื่อนๆทำการ copy นะครับ หรือว่ากด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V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  ไปเลย แล้วแต่นะครับ ว่าเพื่อนๆจะเอาอีกเยอะแยะแค่ไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆ อ่ะ ทีนี้ผมก็ไปใหม่ ปึ๊บ แล้วผมจะคลิกให้มันเป็นนี่ เห็นนะ มันจะไม่มีกรอบ เพื่อนๆต้องตั้งหลายทีนะครับ ถ้ามันมีกรอบแล้วมันหมองๆเงี้ย มันจะไม่เจอ เราต้องปึ๊บ อ่ะ เห็นนะ เราต้อง น่าจะพอเข้าใจแหละ เออ เนี่ย แล้วก็เราก็เราก็ตั้งแล้วก็แคปรูปอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะมีรูปตอนที่ไอ้ตไอ้ตรงปุ่มยอมรับเนี่ย มัน มันสว่างกับมันมันมืดนะครับ เราต้องเอาให้หมด เราต้องตั้งให้หมดเลยนะครับ ไม่งั้นถ้ามันไม่เจอแล้วมันจะไม่รับให้ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่เห็นนะ มันจะมีกรอบหนึ่งที โอเค ทีนี้เรามาลองกดกันเลยดีกว่า ลองกดเปิดนะครับ เปิดบอท แล้วก็กดไปที่ play นะครับ อ่า ทีนี้เราลอง enter รับดู โอเค คราวนี้มันก็รับให้แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ไม่ใช่เราผมนี่แหละ วิ่งไปอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเค <laughs> วิ่งวิ่งไปอีกหนึ่งรอบ แล้วผมก็จะให้มันเซตรับของเองนะครับ ซึ่งไอ้ smart click ที่คลิกรูปเนี่ย เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ ว่าให้มันคลิกตรงไหน อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาแค่เครื่อง เพื่อนๆก็คลิกแคปรูปอะ smart click อะไปที่เครื่องนะครับ มันก็จะคลิกที่เครื่องเองนะครับ มันจะไม่เอาอย่างอื่นเลยนะครับ แต่สำหรับกรณีผมเนี่ย ผมขี้เกียจตั้งเยอะขนาดนั้นครับ ผมก็ ผมก็กดก็เรียกกดรับทั้งหมดอะเดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวมาดูกัน จบอีกรอบหนึ่งตอนนี้ผมวิ่งมาสองรอบแล้วนะ เอาเป็นว่าผม skip คลิปให้เพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของคนดูนะครับ โอเค โอเคครับ ใกล้ถึงสุด ใกล้สำเร็จแล้วนะใกล้สำเร็จ <laughs> พูดแปลกๆ โอเค ติดอะไรเนี่ย ไม่ได้วิ่งเองนานนะฮะ จอดโคตรนาน จอดจนเวลสองร้อยทีนี้เราจอดปุ๊บ โอเค แล้วเราก็ไปคลิกที่ Smart Screen นะครับ แล้วก็แคปรูปรับทั้งหมด หรือว่าตรงไหนก็ได้ ตรงรับอ่ะ กดอ่ะทั้งหมด บอใบไม้กับทอทหาร ตัวรับนี้ก็ได้นะครับ หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ไปที่ action ต่อไป แล้วก็เออไม่ใช่ มันต้อง ต้องทำให้มันสว่าง โอเค แล้วก็อีกหนึ่งทีนะครับ โอเค อันนี้คือแค่สี่ปุ่มนะครับ สี่ปุ่มมันจะ อ่ะเดี๋ยวผมกด play นะครับ เดี๋ยวมันจะรับเอง โป๊ะ เห็นปะ มันจะแบบกระพริบเมาส์ไปปึ๊กนึงแล้วก็รับเองเลยนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากให้มันรับเครื่องเพื่อนๆแค่กด แล้วก็ไปคลิกที่เครื่องแค่นั้นนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องเอาไอ้กดรับรับทั้งหมดเองออกไปนะครับ เอาแป๊บนึงนะครับ หนึ่งไอที โอเค ขอโทษ <laughs> ขออภัยครับ โอเค เราตั้งแล้วนะครับ ให้มารับของเอง แล้วก็ให้มารับ quest เอง ทีนี้ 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 ทีนี้มีอะไรอีก ไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็คือประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมอยากให้มันกดคลิกรับอะไรเองนะครับ ผมก็แค่ทำตามทั้งหมดที่ผมบอกมานะครับ แล้วก็คลิกที่รูปนั้นน่ะ ถ้าอยากให้มันคลิกนู่นนี่นั่น เพื่อนก็แค่กดคัด แล้วก็กดไปที่คลิกอะไรประมาณนี้ มันจะคลิกตรงนั้นเองนะครับ คลิก ถ้ามันเจอรูป เออ ต้องพูดอย่างนี้ ถ้ามันเจอรูปที่เพื่อนๆแคปไว้เห็นไหม อย่างเช่นยอยักษ์ในนี้ ในเนี้ย ถ้ามันเจอรูปที่เหมือนในนี้เป๊ะๆนะครับ มันจะคลิกตรงนั้นเลยนั่นเองนะครับ กลไกการทำงานมันเป็นอย่างนี้นะครับผม โอเค น่าจะไม่มีอะไรละแล้วแหละเนาะ ถ้าผมจะมานั่งเซต เอ่อ เอาแต่เครื่อง เอาแต่ลูกเต๋าอย่างเงี้ย แล้วผมอาจจะต้องวิ่งอีกหลายรอบนะครับ มันจะเสียเวลา เสียเวลาผมนะ <laughs> พูดอย่างแย่ มันจะเสียเวลาในการอัดคลิปผมไปอีก ยี่สิบสามสิบ นาทีเลย อะไรประมาณนี้ก็เป็นว่าวิธีเซตมันก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ส่วนวิธีนับ นับรอบด้วยอะไรด้วย เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาวิธีการใช้โปรแกรมเอาอย่างลึก ลึกซึ้งเอาแล้วกันนะครับ ผมมาสอนแค่นี้แหละ ไม่งั้นมัน มัน มันยาวเลยครับ โปรแกรมนี้มันทำอะไรได้หลากหลายนะครับ ผมใช้กับเกือบทุกเกมนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมก็ อืม สำหรับคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจยังไง คอมเมนต์ถามมาได้นะครับ แล้วเจอกันนะครับสำหรับ Raycity นะครับ หรือเกมอื่นๆในช่องนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องโดเนทนะครับผม หรือจะโดเนทก็แล้วแต่นะครับผม กดเข้าไปที่ Facebook ผมนะฮะ มันจะมีบัญชีอะไรเรียบร้อยเลยนะฮะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น โอเค บ๊ายบายแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปนั่งเล่นเกมแล้ว เปิดเกมค้างไว้เนี่ย โอเค ไปบอท Raycity ต่อ ให้คนวิ่งรอตั้ง ยี่สิบนาที มาแล้วครับ โอเค ปิดคลิปครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน มีอะไรสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบเท่าที่ผมตอบได้นะ ถ้าคอมเมนต์เยอะผมจะไม่ตอบ แต่ถ้าคอมเมนต์น้อยๆผมจะมาตอบนะฮะ เยอะเกินไปตอบไม่ไหว <laughs> บ๊ายบายครับ